อ่าครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเด้อ
ฝัน
เอามื้อนี้พาพ่อ
เลขห้าฝันมั้ง
พ่อแม่พี่น้อง มา
แนวทางของของงวดนะนะ
ตามต่อแนวทางของอ่าปูแสนคำครับผมเนาะปูแสนคำแล้วก็ยาคำแก้วครับผมเนาะเอามื้อนี้ได้โอกาสดีครับผมเนาะแม่หน่อยเพิ่นอาสิมาขอโชคขอลาภเดี๋ยวจังไดก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ผมตอนรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าอ่าพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นมื้อวันเพิ่นสิ
เขียน
เลี้ยงปูทุกวันพุธเนาะพี่น้องเด้อ
จำไปให้แม่นะเพราะว่าแม่สิจุดถูกตรงนี้
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีค่ะ
อ่าสามตัวเนาะพี่น้องสามตัวท้ายเนาะ
รางวัลเลขท้ายสามตัว
อ่าเลขท้ายสามตัวของอ่า
อืมสลากกินแบ่ง
แม่เพิ่น เนาะพี่น้อง
แล้วก็ศูนย์แปดด้วยนะ ฟันศูนย์แปด
อืมฉิวเฉียดฉิวเฉียด
โอ้ย ฟันลางพร้อมพี่น้องสิ
อ่าพี่น้อง
ศูนย์แปด
ตา อ่า
โอ้ย ขอแนวทางวันที่เท่าไหร่คือแม่สิบหก
อืม
วันที่สิบหกทับห้าหกห้าเหรอ
สิบหก เอามารอเบิ่งมา
แม่นๆเด้อปู่เอ้ย
มารอลุ้นเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมเนาะ
สมกับลูกกับเต่ามาหา ลูกเต่ามายามตะไก่
อ่า
ปู่ข้ามแก้วกับมายามยาข้ามแก้วคือกัน
อืมโอ้
ใส่บักม่วงกันนะ
อืม
นั่น
โอ้มะม่วงสุกด้วย
อืมกำลังจุดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็
จ้ะ
เออค่ะ
มารอลุ้นเบิ่งนำกัน
รอรุ่นน้ำกันจ้ะ
อืม ว่า ปูเพิ่นจะให้ตัวใดสำหรับงวดนี้พี่น้องนะ
สาธุเด้อปู่เอ้ยให้สุกๆมันๆเรื่องวันนี้ก็ได้คันเฮาสลัดขึ้นลงขึ้นลงก็คือโอเคเลขก็บ่หลาย
อื ม
เพราะว่า
ฟันศูนย์แปด
ฟันโค้งสุดท้ายก็นั่นก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เท่านั้น
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็สี่สามสามสี่
ค่ะ
อ่า
แม่นเท่านั้น
เท่านั้น เด่นน่ะ
แอดก็เขียนให้มี
จ้ะ
ส่ำนั้น
อื
คันสลัดคันเฮา
ล่าง
ม
สลัดนะวะเพราะว่ามันก็ <laughs> ขย้อนนี่ละวะที่
อืม ครับผมเนาะก็บ่เป็นหยัง
อ่าเพราะว่าก็
ค่ะ ใส่วิจารณญาณในการ
เพราะ
อืม
รับชม
ว่าก็
ก็ได้งวดที่แล้วเนาะได้
เอาไหม
ห้าสองสาม
อ่าเขาเห็นแม่แม่หน่อยเห็นเป็นห้าสองสาม
อ่าห้า อ่า ห้าสองสาม
จ้ะ ห้าสองสาม
อืม
บ่ฮู้ว่าเกียบกับมหาให้เห็นตัวใดหั้นนะเพราะว่ามื้อนั้นฮ้อนอีหลี
อืม
มันร้อนครับผมเนาะ
อืม อยู่ดีๆมืออยู่ดีๆมือแม่หน่อยก็มือแม่หน่อยก็เขียนห้าสองห้าสองสาม
อ่า ร้อนร้อน อืม ร้อนร้อนแล้วก็โทรศัพท์ก็ร้อนพร้อม
แม่น
มื้อนั้นฮ้อนอีหลีจักมัน
อืม
อืม
เป็นอีหยัง
อืมอากาศร้อนแต่มื้อนี้ก็
ค่ะ
แต่มื้อบรรยากาศดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่ครับเนาะปู่เอ้ยสามตัวได้แล้วปู่
สามตัว
อ่าถอนทุนคืนนะปู่เด้อ
วันที่สิบหกพฤษภาครับปูเด้อ
เอาทั้งต้นทั้งดอก ขอทั้งต้นทั้งดอกขึ้นในงวดนี้เด้อพี่
อ่า เมื่อนี้ผ้าช่องไม้มานำความเด้อปูเด้อ
อ่า
อืม
คำแก้วพาเพลิน
คำเกี่ยวผ้าเพิ่นกับมา
อืม
อ่า
ยามกับลูกหลานปูคือกันละมหาเฮงกับเกียบกับลูกหลานปู
อืม เออ เอาแสนซับล้านวิวเลยบ่
ครับ
โอ้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เอาเฮงๆเด้อปูเด้
อืม
อ
เอามารอเบิ่งน้ำกันครับผมเนาะ
โอ้จุดไปแล้วนะคะหมาเฮง
ครับผม จุด
ลุ้นคนตัวติ
จุดแล้วก็รอรุ่น
เพราะว่าเว้าความเดิมที่แล้วเนาะโอ้ยจังแม่นอายุไอ้เกียบก็ได้
ว่า อืม
ฮะ
อายุเกียบน่ะสี่สิบสองปีค่ะ เกิด
อ๋อ
สองห้าสองสามค่ะ
เพิ่นบอกถึงอัน
อืม
อายุเฮาหมดโอ้โอ้เจ็บนึกออกแล้ว
อืม
นั่นก็ว่าอายุเกียบ
โอ
พศเกิดเกียบแม่นบ่
้
อ
เออื
ม
สองห้าสองสามหั่นน่ะก็ห้า
เออ
อืม
สองสามสามสองห้าก็
อ่า
อ
ก็ยังเว้าอยู่ว่าเคยออกอยู่นี่เคยออกอยู่นี่
ืม ครับผม
หังบ่ได้สะกิดใจจักเม็ดหั่นนะเพราะว่าก็เออ
โอ้เพิ่นบอกพศเกิดเฮานี่เพิ่นบอกถึง
พศ เกิดเกียบแล้วก็อายุเกีย
อืม
อ
บ
อ
หั่นนะ
ืมื
ม
ออกตรงๆตัวนี้แม่สนะแม่หน่อยเว้าได้นี่เฮาจึงรู้
ออกตรงเลย
อืม
โอ้
เพราะว่าก็บอกอยู่พศเกียบอยู่เนี่ย
โอ้เพิ่นเว้า
สองห้าสองสามน่ะ
เพิ่นเว้าถึงอีหลีมื้อนั้น
เว้าคุยกับเจี๊ยบตลอดว่าพ่อสอเกิดเจี๊ยบบอกว่าขันเจี๊ยบอายุสี่สิบสองปีสิเฮงสิปังไปเลยนะ
เพิ่น
ก็
อืม
เว้าอยู่เพิ่นเว้าอีหลีมีในคลิป
สี่สิบสองปีอีหลี
โอ
ก็บอกขันนะว่าสี่สิบสองปีคักคักเจี๊ยบดวงสิ้
้ โอ
ขึ้นก็วางอยู่
โอ้เฮงเฮงเฮงเนาะแม่เนาะ
อาจังว่ามันก็เฮงเฮงอยู่จังซั่นแหล้ว
อืม
ออกสี่สองสามพี่น้อง
บัดนี้เลขรถเจี๊ยบมันบ่สี่หนึ่ง
อืม อืม อ่า
อืม
ศูนย์สี่หนึ่งหันเด้ก็
เออเออ
อืม
ขึ้นค่ะแม่ มันมันออกอัน
โอ้
อืม
อันห้องมื้อนั้น
จ้า
มื้อเฮาอยู่อัน
ก็รถคันนี้แหละคันดำนี่ละ ห้องนั่นน่ะ
แม่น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 
ก็จังว่าโอ้ยว่าสันดอก
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เพราะว่ามันก็งานหลายมันก็เนาะ
อืม
เฮาก็เอาแขนแขนๆนี่ละ
ค่ะ
ครับผม
เอาแขนแขนของเฮา
เอาเอางวดนี้ล่ะพี่น้อง
จ้า
แม่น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 
เอางวดนี้ล่ะมารอเบิ่งนำกัน
เออ
เนาะปูเอ้ยเขียนออกมาสามตัวเลยเด้อปูเด้อ
ชัดๆเลยเด้อปูเด้องวดนี้เอาชัดๆเลย
เอาชัดเจนเลย
ห่วยชัดย่าง
เด้อปูเด้
เมื่อนั้น
ไงผุนแล้ว
อ
อากาศร้อนคุ้มเครือจักหน่อย
แม่นแม่นแม่น
งวดนั้นโอ้ยอากาศร้อนไผก็ร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
อ่า แต่ว่างวดนี้คือสิชัดเจนอยู่พี่น้องเนาะ
โอ้แม่นบ่มาเอง
เลขชัดเจนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เลขชัดเลยบ่มาเองโอ
อื้ม
ห่วยรอแต่เมื่อคืนนี่
เริ่มตัว
ฮะ
หืม
รอดจังไงกับแม่
เอาเนาะเอาเตรียมไว้แต่โดนแล้วเนี่ย
โอ
เตรียมทูบตัว้นี้ฝากไว้น้ำปูแต่โดนแล้วว่า
อืม
จำได้กับตอหมวดเลยหั่นนะ
อืม
เฮ็ดนะ
เอาเสียงไปตั้งเมื่อคืนแล้ว
เครื่องไว้แต่ห้วยแต่หลายแต่พูดแล้วตอหมวดเลยคือบ่เอาเจ็บหนีจากนี้เลย
อืม อ่า
อืม
สิสำสิเป็นอ่าแนวทางสำหรับวันที่สิบหกโดยเฉพาะ
เพราะว่าเอาไว้นี่ จ้า
อืม
วันที่สิบหกพฤษภาโดยเฉพาะ
จ้าเพราะว่าเฮ็ดจังไดก็คือเตรียมไว้หั่นนะ
อืม
อืมเอาโอ้
เตรียมมันบ่พลาดจักเทื่อเพราะมันก็เข้าทุกครั้งเด้
ครับผม
กันว่าเลขวิ่งก็คือโอเคโลดหั่นนะ
อืม
จ้ะ
สำหรับคนมัก้วิ่งอะนะ
โอ ยศูนย์นะแม่เนาะ
จ้าก็ศูนย์แล้วก็แล้วก็ฟันแต่ศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปด
อืม อืม
มา
ศูนย์
อืม
ก็ขึ้นก็ลงมันเลขสองปองเนาะ
อ่า แต่ว่างวด
อ่า
โค้งสุดท้ายก็
นี้เบิ่ง งามๆนี่
สี่สามสามสี่
อ่า
อืม
ก็ขึ้นก็ลงเถอะแม่
โอ้
สองปองเท่านั้น
อืม
มันออกสี่สอง
อันละ
อืม
ไอ้จำได้ไปมัน
อืมอืม
แม่น้อยให้ไปอีหลีเลย เออ เห็นบ่นี่
ก็หันละ
ป๊าดโถ
เพราะว่าเลขเขามันใกล้เคียงที่สุด
แม่น
บ่หลายปองพร้อม
เผลอๆได้แตกบนล่าง เออปู่ก็อยากให้อยู่เนาะ
จ้า ผู้เพิ่นอยากให้ปานหยังเพราะว่าเฮาก็เอา เอาเป็นอยู่
อืม อืมเอาตรงก็เคยตรงสามตัวก็เคยสามตัวเนาะมาหาเองเนาะ
จ้า จ้า จ้า
อืม
พิจารณามึง แต่ว่าแนวทางงวดนี้เนี่ยโอ้ชัดแจ๋วเลยแอดตามที่แอดเหลียวมึงนี่
อืม
อืม งามงามพี่น้องเนาะตัวแรก
เนาะ
ห่วยว่ามันงามอยู่หั่นล่ะมันสิมาตัวเก่าอีกซั่นบ่
ตัวแรก
อื
หืม
ม
อ้าว
เตรียมกระดาษ
ออกมาแล้ว
อืม
เออกำลังออกมาแล้วคำแก้ว
หกโผล่มาแล้วครับ
โผล่มาแล้ว
อ่าหกโผล่มาแล้วพี่น้อง เอา เอาตัวแมนเด้อปูเด้อ
จ้า
อ่า ตัวบ่แมนบ่ต้องเขียนออกมา
อืม
เอาตัวบ่จิบังสิเฮงสิรวด
อืม
อ่ากับกามเลย
อืม
โอ๊ยเลขมันงามแต่หั่นล่ะ
อืมเออวันนี้เขียนสวยนะแม่เนาะ
จ้า
อืมอืมน้ำกำลังลงทงลงทาเด้วัวใจเย็นใจดีก็ได้
ห่วยต่อสายพญานาค
อืม
คุณนั่นปองพญานาคคุณแม่ตั้งจิต
โอ้
มีอีหลีนะอัน
อยู่มุมไหนก่อนแม่ทางคุณเอาไป
ญี่ปุ่นแหละแต่ว่าขึ้นไปพุ่นเพิ่นเขาเอิ้นว่าโนนคนแสนน่ะที่แม่เคยเว้าสู่ฟังหั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
อืม
อืมเป็นบ่อ
จ้ะเป็นบ่อ
บ่อซับ
บ่อทรัพย์เพราะเพิ่นเป็น
อืม
อันนี้ปู่แสนคำเพิ่นก็เป็นภูมิที่
ค่ะ
อิหยังก็แม่นยำไปหมดนะแต่ว่าเพิ่นเป็นเทพหมดนะ
อืม โอ้เอาเว้าสู่ FC เราฟังแม่หน่อย
เพิ่นเป็นเทพ จ้ะเพิ่นเป็นเทพที่เฮานับถือตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่อิหยังตั้งแต่
ค่ะ
อืม
สมัยคน
แต่ว่าบรรพบุรุษนะแม่เนาะ
ค่ะ แต่สมัยคนแปดศอกค่ะ
ตะปูตะปุยบ่
อืมโอ้
แต่สมัยคนแปดศอกโลดหั่นนะ
โอ้
ไฟเขียว ไฟอิหยังเขียวพ่อโอ้ไฟปู
ไฟอยู่ปูนี่แหละ
ไฟปู
ก็คืออั่นดวงไฟตัวนั้นล่ะ
โอ
ตะกี้อั่นฝนผ้ารวยก็มานอนอยู่นี่
้ เออ
อืม
กับดา
เออ
ก็เห็น
อ่า
ลูกแก้วลอยมามาตกซื่อๆนั่น
อืม
มองมองเกาหลีละแถวแถวเกาหลีละทางหลังเฮานี่
ค่ะ ว่าฝนกับดาเคยมานอนอยู่นี่ตะกี้น่ะ
อื
อืม
ม
แต่มันอันออกสามตัวสามห้าสองสองสามเป็นเลขตัวบางนึงหั่นละ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหั่นละ
มานอนซุ่มเอาเลขว่าเถอะ
มานอนซุ่มเอาเลข
นอนซุ่มเอาเลย
โอ้
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเพิ่น
ยปวดเถอะเนาะ
อืม
ไปทางใดบ่รู้จักคือกัน
มาให้สิบ่ได้มานอนเอาบ่รอบบานนี่
เออ อืม
มานอนแน่แต่รถกับห้องสองเทื่อแล้วสิบ่ได้เรียนนี้จักกันนี่
อืม โอ้เมื่อคืนนี่มีไฟเขียวลง
ไฟขึ้น
ลงสารปูนี่เนาะ
จ้า
อืม
โอ้เพิ่นมาสูบน้ำพี่น้องเพิ่นเห็นเนาะ
เพราะว่ากำลัง
อืม
เพิ่นว่าอ่ากำลังมาตัดอัน
ตกกะหน้าหน้า
เพราะว่าพ่อนอนอยู่นี่ก็กับฝันเห็นแต่ซุ่มมันดำๆคือลือกิลีนล่ะซุ่มใส่
อ
ทหา
ืม
ผ้ากระเตียว
ร
เจ้าภูมิเจ้าที่เก่า
เจ้าผู้มา
จ้า
อืม
เพิ่นก็สิมาหาเราตลอดนะ
ครับผม
คันเราฝันนี่ มันออกความฝันคันเราบ่ฝันแสดงมันออกอยู่ในนี่หั่นนะ
อยู่ในถูก
จ้ามันออกในถูก
โอ้
เอ้าเป็นหยังคือมาวางสิอีกเนาะศูนย์นี่เนี่ย
เอ่อหกพี่น้องตัวแรกเด้อหก
เออ
แต่อันศูนย์บ่ตัวที่
อื
ว้ายศูนย์แล้วอะ
สอง
ม
อ่าศูนย์สิมาอีกบ่เนาะปุ้ย
โอ้ ยศูนย์ก็บ่หนีจักเทื่อ
เอออืม
ก็บ่หนีไปไสเว้ยล่ะ
เอาปูก็จะคัดสรรตัวเน้นให้แล้วเนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เออเอาตัวออกเด้อปูเด้ออืม
ศูนย์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาโอ้ ยว่าติ
อ่า
เพราะว่าเอาไว้นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ท่านพ่อเพิ่นว่า
อืม
แสงมาบมีบออกแล้วแหม
โอ้ มีเสียง
แสงสีเขียวดิเมื่อ
สี
แสงขึ้น
คืน
เขียว
ที่ศาลปู
ค่ะ
อ่าเมื่อคืนนี้พี่น้องสาร
เพราะว่าธูปอันนี้เตรียมไว้แต่
ก็ต้องหวดเลย
อืม แต่แต่ต่องวดเอาวางไว้นี่เลยว่าให้บูเบิ่งแล้วก็ให้ลงไปขึ้นกองสลากพุ่น
อืม โอ้
ถ้าลูกเต้าก็อาศัยนี่ละได้อยู่ได้กินน้ำก็นี่ละน้ำปูนี่ละ
อืม
อืม
เออเฮาก็
จ้า
อาศัยเพิ่นเนาะอาศัย
จ้า
สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นเฮาศรัทธานี่ล่ะ ผู้ใดก็
สิ่งที่มองไม่เห็นนี่
ขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาล่ะหม้ออัน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ไสก็ได้
อืม มาแล้ว
โอ้ศูนย์ดีๆพี่น้อง
อืม
หกศูนย์เนาะพี่น้อง
โอ้ย
ดูทูบหน่อยสิกำลังไหมอ๋อ
อืม เอาปูเอ้ย เอาเก่งๆเด้อศูนย์หยังก็ได้
อ่า
อืม
โอ้ งามแจ๋วเลยบัดนี้
เอาตัวออกได้เด้อปูสำคัญเลยเด้อสองตัวท้ายนี่ปูเอ้ยอ่าสำคัญครับ
อืม
สองตัวท้ายเลยมาหาเอง
ผมเนาะ เพราะว่าปูเพิ่นให้คือบ่ได้กลับจักเที่ย
เออ
คันเพิ่นจะให้นะ
ค่ะ
บ่บ่กลับจักเทื่อก็ขอให้ขึ้นให้ลง
อ่า อ่า
จักหน่อย
อืม
อ่าที่สำคัญก็คือฟันลางอีกต่างหากส่วนมากนะ
โอ้ยศูนย์แปดมันหนึ่งหันมา
เออ
อ่า
เอง
ฟันลางเนาะตามที่แอดมินน่ะ ประสบมาครับ
อืมอ่ารอตัวที่สาม
เออนี่เขาโค้งแล้วศูนย์นี่
เออศูนย์ศูนย์ชัดเจนเลย
โอ้
อืม
บอกว่าให้
ยอย่ามันหาอยู่
หืม
แม่คือว่าหาแล้วเนาะบัด
น้อยใช่บ้านในใหม่ที่จะมาหาไว้แต่แม่
ห่วยจังว่า
ฮะ
จังว่าแม่ว่าหา
ว่า
อืม มาแล้วเหรอ
จ้ะแม่ว่า
อืม
ความรู้สึกนะคะ
อืม
อ
อื
ม
บ่ทันได้ออกมาดอกก็เห็นนำกันทุกคน
ม เห็นอยู่แล้วจะว่าตัวใดเตี้ย
เออจักสิมาตัวใดแต่ว่าความรู้สึกแม่ว่าห้า
ว้าวศูนย์ไหนก็ศูนย์นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เออ
เอาเพิ่นจะเอาตัวออกกันละให้ อืม
อย่าสว่าหกศูนย์ห้าเด้อ
อืม
ตายตายตายพ่อสอเกิดแม่ดิน
อืม
หือ
อืม พ.ศ. เกิด
เอาบ่แม่นหาอีหลีซะบ่มันจั่งใด
อ้าว
เออ
บ่ได้เฮ็ดเอาเด้อทูบก็ได้
อืม
สิหาคือสิ
ห้ามหาเฮง
ห้า
อา
ห้า
โอ้ย
แต่เท่านี้เราบ่ได้กลับยาก
เออเนาะ
โอ้ยฟันธงเลยนี่
ห้า โอ้ฟันธงไว้ล่วงหน้าพร้อม พี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ฝัน
เออ เออ
โอ้ยสิคัดกรองให้เลยเนี่ย เอา
เอ
เออ
ห้าหรือหก
อ
เออ
หือ
แม่ว่าห้าห้าหรือหก
ห้าหรือหก
เอ้า
น่าจะห้านะแม่เนาะหรือว่ายังไง เอาล่อล่อครับ
นั่นละ
ใหม่ไปเรื่อยๆ
อาทางเด้อค่ะเด้อแนวทาง
แต่แนวทางเด้อจ้าเพราะว่า มักที่สุดโอ้ย
อืม
หือ
นี่แหละเด่นน่ะ
ศูนย์นี่บ่แม่
อืม
ค่ะ
มันสิมาอีกบ่ อ่า เด่น
อันนี้ร่อง
โอ้
อาจสิเป็นเก้าห้า
อา
อ่า กันไว้ยังไง
ห้าเก้าคือกันไว้นี่
แม่น ๆ ๆ ๆ
ครับผม
เพราะว่ามัน 9 กับ 6 มันเคยเป็นอยู่เดะของ
ค่ะกันไว้
ครับผม
คุณแม่น่ะ อืม
นี่ เพราะว่า ต้องฝันซะเกินเพราะว่าคันฝันแล้วก็สิ
อา มื้อมื้อนี้
อืม
ส่ง
คือ คือ คือเพิ่งจุดเนาะแม่
ค่ะ
เพิ่ง
เนาะจุด
เพิ่งจุด
จุดเพิ่งได้ตัวเลข
จุด
เพราะว่ามันก็ฟันธงบ่ได้ได้จ้ะ
มา
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่งจุดจุดสดๆร้อนๆมันก็เลย
อา
ครับผม
คัดกรองคือว่าเลขในหัวใจคือแม่ว่าหกศูนย์ศูนย์หกก็คือเป็นอายุของแม่
โอ้
โอ
มีในหัว้ใจอยู่แล้วก่อนที่สิจุด
มีในหัวใจจ้า
โอ
อืม
้
วันนี้ศูนย์ห้าห้าศูนย์กับพ่อสอเกิด
อ
จังซี่นะ
อื
ืม
ม
สองพันห้าร้อยห้าจังซี่นะ
อ
อืม แสดืงว่าเกี่ยวกับแม่เบิดตัวนี้
ม
ค่ะเกี่ยวกับแม่หมดจังว่ามักนั่นเนี่ย
อ
อื
ื
ม
ม
แต่ว่าหาหกหกหาบ่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันก็มานำกันก็เฮาเอาไว้
โอ้
แต่ว่า
ครับผม
อา
บ่ต้องซื้อก็ได้นะให้ซื้อแต่เท่านี้เนี่ย
โอ
เพราะว่าเน้นล่าง
้
อืม ปูอยู่นี่
ดีบ่ดีมันซุ้มนี่สิขึ้นบนนี่หกห้าห้าหกนี่
อืม อืม
ก็เลขซุ้มเดียวกันนี่แหละ
ครับผม
เอาขึ้นบนเลย
อืม
อันนะอาจสิเป็นอันนี้สิเด่นล่างเลยนี่ แต่ว่าอันนี้ร่องนี่สิเอาขอเป็นบนซะ
อืม
มันสิมานำกันบนล่างเลยหั่นนะเนี่ย
อ
อืม
ื ม
ความรู้สึกของแม่ให้แม่ฝันกันมื้อแรงนี่
โอ้
ครับผม
เพราะว่าฝันแล้วแม่ก็สิกิ้งก้างไปบอก
เก่งกลางเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า
โอ โอ้
ว่าสิโทรไปบอกโลดหั้นนะ
อืม
ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็ได้เพราะว่า
ให้เอาไปเสี่ยงไปฝันก่อน
ค่ะไปเสี่ยงไปฝัน
อืม
อืม
เพราะว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นห้วยว่ามันบ่พลาดจักเทื่อล่ะ
ครับผม
คันคนเอาเป็น
แม่นอีหลีแม่นอีหลีเนาะเนาะหมา
อืม
ค่ะแม่น
เองเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าคันคนเอาเป็นก็คือ
อืม
เข้าทุกงวดหั้นนะทุกครั้ง
ครับผม
มันวิ่งก็ได้หั้นนะ
อืม
โอ้ยวันหนึ่งกับศูนย์
จ้า
อืม
เพราะว่าแม่ก็มักแต่ศูนย์งวดที่แล้วเนาะ
อา
อืม
โอ
ศูนย์แปด้ เท่านั้นแม่ฟันธงน่ะ
อืม
ขนาดบ่ได้ฝันงวดนั้นก็ได้
ฟันมาสี่สามพร้อมเป็น
อืม
จ้าฟัน
สี่สองอายุว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะ
จ้า
อืม
มีอะไรสอบถามมาล่ะอ่าคำแก้วผ้าเพิ่น
คำแก้วมีหยังถามบ่ค่ะคำแก้วพาเพิ่น
บ่แล้วค่ะแม่
จ้าบ่ก็
แม่สรุปให้แล้วล่ะ
เออ
จ้าจั่งใดก็ขอให้เฮงๆ
จ้า
อืม
ร่ำๆรวยๆเท่านั้นน่ะ
อืม เอาพี่น้องเด้อ
อ่าแคปภาพเด้อค่ะพี่น้องแคปภาพไปเด้อ
อ่าก็คือ หกศูนย์ศูนย์หกศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่เด่นนะแม่เนาะ
อา
จ้า
อืม
อืม
หรือว่าอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างคือเพิ่นว่าก็ได้พี่น้อง FC เฮา
ครับผม
จ้าจับใส่กันโลด
อืมเจรหน้ามึง
ก็ให้ฝันซะเกิน
ไอ้แม่หน่อยเพิ่นฟันโอ้เอาแคปภาพแคปภาพเด้อธูปปู่แสนคำจุดแล้วนะคะ
จ้า
ต่องวด
อืม
อา
หกศูนย์ห้าห้าศูนย์หก
อืม
ชัดเจ้างวดนี้
จ้า
เด่นก็สูงวด
บ่ได้คุมครัวเพราะว่ามันบ่ร้อนงวดที่แล้ว
อา
เออ
มันร้อน
ร้อนครับผมร้อนร้อนแร้ง
ที่โอ
ร้อนอีหลี
กล้องกระจนหอนนะแม่เนาะ
อืม
จ้าจนว่ากล้อง
อืม
โอ๊ยจนนี่ตนกล้อง
กล้อง กล้องดับไปซื่อๆ
เออ
เพราะว่างวดนี้นี่เอ้า
งวดนี้
อืม
คิดว่าสิมีแนวดีๆเข้ามาล่ะไป
โอ้สาธุนะแม่
อืม
จ้าสาธุเท่านั้นแหล้วเอาจ้า
เนาะ อืม จ้า
ตามนั้นเลยครับเด้อสำหรับแนวทางจากแม่หน่อยเนาะ
จ้าค่ะ
ค่ะ
ปูแสนคำครับผมเนาะฝากไว้ฝากไว้เดี๋ยวจาก
ค่ะ
ค่ะ
ใดคันฟันดีฟัน
อา
จังใดก็สิรายงานพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
อา
สิให้ทุ่มตัวใดเนาะพี่น้อง
อืมสิบุกตัวใดบ่มาเอง
สิให้บุกตัวใดพี่น้องเด้อตามนั้นล่ะ
ค่ะ
ฝากไว้เพราะว่าเฮาก็สิตามต่อเพราะว่าอีกโดนอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
อืม
อีกโดนอยู่เนาะจังสิสรุปเพราะว่าแต่ว่าเลขถูกเพิ่นก็มีประมาณส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
จ้า
พิจารณาเบิ่งไว้นะครับ
คือสิบ่จุดอีกค่ะ
เอาค่ะ
ครับผมอืม อืม
เอา
ให้
สวัสดีค
จ้
ครับผม
่ะ
สวัสดีครับ
า ร่ำๆรวยๆโชคๆมั่นๆเด้อค่ะเด้อ FC ก็ได้
อ่า
จ้
ครับผม
ผู้ติดตามแม่น้อยปู่แสนคำเนาะค่ะเนาะ
า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ.